สวัสดีค่ะทุกคนนี่ก็ช่อง THITIMA มาแล้วค่ะ วันนี้นะคะเรามาอยู่วัดเกือบทั้งวันเลย เพราะว่า เขาเป็นวันเข้าพรรษานะคะ ก็แบบ นอนนะนั่งรออยู่ที่ศาลานานมากค่ะอยู่ที่วัดเนี่ย โอ้โห แล้วแบบ เนี่ยค่ะทุกคนพี่น้องเรา กำลังนั่งดูรูปผู้ชายอยู่ค่ะ
NCT
ทุกคนได้ยินหมดเลยค่ะ
ดีมาก
ตอนนี้นะคะ ทุกคนเราก็แบบเบื่อมาก น้องก็ไปซื้อขนมนั่งอยู่ด้วยกันสองคนเนี่ยค่ะ
อีควายอีตอแหละ ไอ้หนูเจมา
มึงพูดผ่านเชียบจ้องโค
กันไว้ก็ได้ ใครว่า
จะด่า
พี่ป่า
ใครก็ไม่รู้ว่าทุกคน
พี่ป่า
ไม่ใช่อ่ะ ไม่รถหน้าบ้านไม่ใช่คันนี้ ไม่ใช่
ก็สีแดงๆไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ มันไม่ใช่แบบนี้ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่ศาลาด้วยกันแหละ น้องๆไปซื้อขนมหนีเราหมดเลยค่ะ เบื่อมาก อยู่บ้านเขาเทศกันนะคะ เขาเทศแบบถึงการที่13ก็แบบ การหนึ่งก็